มาดูพงอืมขอบใจ เดี๋ยววันหลังนะ กูจะซื้อโทรศัพท์ให้ลูกกู แล้วให้ลูกกูมันไลฟ์เองเลย จะได้จบจบ ลูกกูอยากจะ เล่นต่อต่อไลฟ์ตอนไหนก็ แล้วแต่เลย มึงก็ดูเอา ดี เออกูจะทิ้งโทรศัพท์ไว้ให้แต่ถ้าเกิดมันไม่ไลฟ์นี่มึงไม่ต้องมาบอกว่าพี่หนิงไลฟ์ดูพงหน่อยนะ ตามึงเนี่ย คิ้มเลยนะไอ้ยักษ์ ดีโทรศัพท์กันนะอับไม่รู้แล้วแต่ อกไก่ กินหญ้า โอ้โหฟินแดกหญ้าอ่ะ โอ้โหเลอ <laughs> เลอแล้ว วันนี้มื้อนี้โลครึ่งมาเช้าสองโลไปแล้ว งุนงานกับการกินหญ้าอยู่ อ่ะ สักคำนึงก่อนเลยคำสุดท้ายแล้ว เก่งมากสุดยอด ลูกใครวะเนี่ยเราน่ารักจัง อืม แม่ไปล้างถ้วยก่อน อ่ะเฝ้าลูกกูด้วยแล้วกัน
คุยกับเพื่อนไปก่อนพงพงคุยกับเพื่อนเพื่อนเร็ว
ไอ้พงอ่านเม้น
เอออ่านเม้นเร็ว หญ้าอร่อยดีครับ พงชอบหญ้ามากเลยครับหญ้าทำให้พงอ่ะมีเรี่ยวมีแรง เดี๋ยวนี้พงไม่ชอบเล่นกะละมังแล้วครับพงชอบกินหญ้า
ที่ผมไม่ชอบเล่นกระมังเพราะแม่ไม่ซื้อให้ แม่บอกหนวกหู
พอเล่นทีไรนึกว่ามีงานวัดทุกทีเลย
สุดหล่อ พงเรียกชื่อหน่อย พงค้างชื่อดิ พ่อตาหวาน เข่าบังค่ะ พวกมึงนี่ เอางี้ มึงนั่งรถกันมาเลยเดี๋ยวกูส่งพิกัดให้ กูก็ไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนของโทรศัพท์แล้ว โทรศัพท์แม่งก็มีเท่าฝ่ามือ
พงหนีแม่งเลย
มึงจะให้กูไปอยู่ตรงไหน มึงนั่งรถกันมาเลยไป มึงนั่งรถกันมาบวกค้างขอบคุณค่ะมึงนั่งรถกันมา มึงมึงดูในนั้นน่ะ <coughs> ไม่สะใจหรอก กูแอบจนตัวกูเนี่ยเหลืออยู่ครึ่งนึงแล้ว แชร์โล มึงตั้ง จี พี เอส เลย บ้านสรพงษ์สุดหล่อ หรือไม่ก็บวกค้างยูไนเต็ด นี่ถ้าเมื่อวานนะ ลูกกูได้ลงเป็นตัวจริงนะหมอนทองไม่แพ้มึงเชื่อกู ป่านนี้หมอนทองได้แชมป์ ลูกกูในกองหน้าเลยนะผู้จัดการทีม นี่ถ้าเมื่อวาน ลูกกูได้ลงสนามไปด้วย หมอนทองไม่มีแพ้มึงเชื่อกู แต่ก็จะโดนใบแดง น่าจะโดนใบแดง เยอะหน่อยอะลูกกลัวเพราะถ้าเกิดสมมติว่าแย่งลูกบอลมาไม่ได้เนี่ยลูกกูตะคุบเลยตะคุบผู้เล่น เพราะกูเคยเล่น กูกูเคยเล่นกับบอลกับมัน มันแย่งบอลจากกูไม่ได้ มันกระโดดล็อกขากูเลย ก็อาจจะโดนใบแดง
อืม เล่นดีๆลูกทราย
มึงเล่นดีๆสายแม่งดีเต็มหัวกูน่ะ ลูกกูชอบเล่นชอบเล่นนอกสนาม แบบ เล่นหน่อยเดียวหอบแดกแล้วลูกกู ใบแดงเยอะ อืมลูกกูชอบเล่นนอกกติกา อืม ลูกกูหัวร้อน ลูกกูค่อนข้างที่จะเป็นนักกีฬาที่หัวร้อนพอสมควร คือถ้าแย่งไม่ได้ปุ๊บ โมโห กระโดดตะครุบกูเลย พอกระโดดตะครุบกูกูเสียหลักปุ๊บ มันก็ไปเล่นบอล คือเหมือนกระโดดกระโดดผลักกูอะคือแบบ ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยห้ามแย่ง พงน่าจะเป็นอ่ากัปตันอะ คนอื่นเขามีปลอกแขนใช่ไหมกัปตันอะกัปตันทีมอะ ลูกกูมีปลอกหาง <laughs> หรือไม่ก็ปลอกคอ
ทรายเข้าคอเหรอ
พงเบอร์ห้า กรรมการไม่กล้าแจกใบแดงก็แล้วกันอะถ้าลูกกูลงสนามอะนะ เดี๋ยวพอแจกใบแดงปุ๊บลูกกูตะคุบ เดี๋ยวอาจจะเป็นปอกไข่แทน มองไม่เห็น ลงสนามในวงแตก เป็นสิงโตกี่โมง แต่เดี๋ยว อีกไม่กี่เดือนน้องก็จะครบปีละ ไม่รู้ว่า อายุขนาดไหนจะต้องไปเกณฑ์ทหารเนี่ย อีกไม่กี่เดือนน้องจะครบปี ปีหน้านี้น้องน่าจะได้เกณฑ์ทหารแล้วแหละ รับใช้ชาติ
อืมไอ้พอง
แกล้งยายเกมมันเตะลูกบอลมาใส่ยายเกม แล้วให้ขี้ดินน่ะกระเด็นใส่หัว เออแต่ก็อยากจะให้ลูกเรียนรอดออยู่นะ จะได้ไม่ต้องติดทหาร
แรดเด้อ
หืม
รอดอแรดเด้อ
พง เนี่ยหญ้าเยอะแยะนี่ กินหญ้า พักกินหญ้าก่อน พักกินหญ้า พักกินหญ้าก่อน
ลูกเหนื่อยลูกหอบนี่ยัดอะไรเข้าปากอีก บ้าบอแม่มันก็ไม่ดูอะไร
ไปกินน้ำ
เออ หายใจนี่แทบจะไม่ออกอยู่แล้วเนี่ยยัดอะไรเข้าไปในปากลูกอีก
โอ้ย
เออนั่งเฉยๆ
ความสูงไม่ผ่าน
หายใจไว้
รับราชการ หอบแดกแล้วตาพิมพ์แล้ว <laughs> เหนื่อย เหนื่อยหอบแดกตาพิมพ์เลย
มีคนเม้นบอกว่าพาลูกไปหาหมอหน่อยรู้สึกเขาหายใจแรง
เดี๋ยวพอมันโตโต โตขึ้นกว่านี้ถ้ามันเป็นหนุ่มอ่ะ อันนี้ยังเป็นเสียงหายใจแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเป็นเสียงตัวผู้อ่ะ เวลาเขา
นอนแล้วเธอเธอนอน
เวลาเขาหายใจเสียงจะคล้ายๆฮาเล่ บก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 บเวลาเดี๋ยวมึงรอตอนมันเป็นหนุ่มก่อนเถอะมันจะหายใจอีกแบบนึง
หายใจอะไรนะ
บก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 
ค้าง เอาใหม่ดิ
บัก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 
ค้าง
ครั้งเลย
บวกค้าง
<laughs> มึงก็หลบจริงเลยกล้องเนี่ยกูก็พยายามปรับเดี๋ยวพอพวกมันไม่เห็นมึงมันก็ว่ากูบังมึงอีก อยากบีบไข่ แล้วไม่ไปบีบไม่ไปบีบไข่ผัวมึงอะ มึงมาบีบไข่ลูกกูทำไม มีผัวไหมถ้ามีผัวบีบไข่ผัว ทรงก็คล้ายๆกันนั่นแหละ มึงเดินไปบอกผัวมึงเลย ตัว ขอบีบหน่อยสิอยากจับของพงอะแต่ว่าไม่มีโอกาสของตัวก็น่าจะนิ่มๆเหมือนของน้องอะมึงก็บีบเลยกำเต็มที่
ใครอะลูกฮะพง พงใครไปดูดิ ไปดูดิว่าใครลูก
อืม เดี๋ยวก็บอกไหล่กูบังอีก พง พงมึงมานั่งตรงนี้เผื่อเขาส่งของคงของขวัญให้ <laughs> กูจะได้ถอนไปกินข้าว ทุกวันนี้เงินเก็บกูเนี่ยซื้อไก่มึงเนี่ยจะหมดแล้วจะหมดบัญชีแล้ว มานั่งตรงนี้ เนี่ยของขวัญที่พวกมึงส่งมา กูก็จะเอาไปซื้อข้าวกินอย่างน้อยๆก็ข้าวกล่องข้าวผัดคนละกล่อง กับยายเกม เผลอๆได้แบบชาเย็นหรือโอเลี้ยง ถุงนึง เพราะว่าเงินส่วนตัวกูเนี่ยหมดไปกับไก่มันเนี่ย
มานี่สิลูก
อาทิตย์หนึ่ง
มานี่
เกือบสองพันน่ะ
มาช่วยกันทำมาหากินก่อนเร็วแม่จะได้มีข้าวกิน
อืม
เร็ว ไอ้ผง
อ่ะไอ้ชิบหายมาสิ มึงนี่เนาะ อืม อืม มาสิลูก พงสิบเดือนแล้ว เติมตังรอแล้ว พง มึงอ่านคอมเมนต์สิมึงไม่อ่านคอมเมนต์แล้วเขาจะส่งของขวัญให้มึงได้ยังไง ไอ้พงอ่านคอมเมนต์ก่อน จริงๆพงก็อ่านทุกเม้นต์นะเห็นทุกเม้นต์แต่ว่าอ่านในใจ
ไม่ได้อ่านในใจ
ขอบคุณครับ พงมีแต่คนส่งดอกกุหลาบให้มึงเนี้ยเต็มไปหมดเลย
ซ้อมวันซ้อมส่งวันวาเลนไทน์เหรอ
เออเห็ดก็มาหมีก็มาเนี่ยมามึงมาอ่านคอมเมนต์ก่อน มาขอบคุณเขาก่อน ไอ้ชิบหายนี่เมินด้วย
ย่าไปหลับในหรือเปล่าวะแมงวัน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 
หลับ ตอนนี้ลูกกูให้ความสนใจกับแมงวันมากกว่าพวกมึงนะ
เฮ้ยหูตั้งหูบินสังเกตหูไหมเนี่ยเธอดูหูไหมแผลบแผลบแผลบ
อืม ตอนนี้สรพงษ์สนใจแมงวันไม่สนใจพวกมึงแล้ว ขอบคุณครับ เออมันต้องถ้าอย่างนั้นต้องต้องเอา มงกุฎอะลงมาที่หัวอ้าวส่งมาใหม่อ้าว <laughs> หลอกล่อเขาก่อน หลอกเขาก่อน ส่งมาใหม่สิเดี๋ยวเดี๋ยวจะนั่นให้มันอยู่ใกล้ๆพง ไอ้ห่าเวนนี่หนีกูอีก โพอ่ะมันไม่หันมาเอาไม่เป็นไรอยู่ช่วงตัวช่างหัวมัน
แน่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 
มีมีมีเอ๊ะมีเขี่ย มี มี มาเล่นกับหนูหน่อย <laughs>
โอ้โอ้
ขอได้เขี่ย
ดูดูหัวเข่ากับเท้าฉันดิ
อืมนี่ขอแตะหน่อย
อืมนี่
<laughs> ขอแตะหน่อย ไปแล้ว
นักฟุตบอลมาแล้วหมอนทองก็หมอนทอง
โค้ชมาได้เวลาซ้อมต่อ อ่าเบาๆเนี่ยเมื่อเมื่อวันเมื่อวันก่อนมั้งท่านี้เลย เตะบอลอยู่ดีๆแล้วก็ไม่ได้ดูไงสะดุดขาตัวเองหัวไปทิ่มกับขี้ ขี้มันเองนั่นแหละ หัวทิ่มขี้ไปเลยหน้าแม่งมีแต่ขี้กูต้องมานั่งเอาทิชชู่เปียกเช็ดเช็ดเช็ด กูจะถ่ายคลิปก็ถ่ายไม่ทันเนี่ยไม่ทันคิดว่ามันจะหน้าจิ้มขี้ โอ้ยไม่งั้นนะมึง ยอดวิวทะลุ ร้อยแปดสิบล้านอะ สิงโตโง่ เล่นลูกบอลสะดุดล้มหน้าทิ่มขี้แม่งจ้ะ
ไม่ใช่ขี้ใครด้วยนะ
ขี้มันเองไงแหละแล้วมีการเดินมาเหมือนแบบเดินมาฟ้องกู เดินมาหากู ทำหน้าฮิฮิฮิมาเลยเหมือนแบบเหม็นขี้อ่ะ กูต้องเอาทิชชู่เปียกเช็ดเช็ดเช็ดไอ้เหี้ยแล้วกว่าจะออกหมดกว่าหน้าลูกกูจะหายเหม็นขี้ ไปไหนแล้วนน ไปหอบอยู่ในห้องนนแดกน้ำแป๊บ อันนี้โดนโดนโดนไล่ออกจากสนาม <laughs> เหลือแต่ลูกบอล โดนกรรมการไล่ออกจากสนาม
มันได้ญาติไปทีไรมันฟินทุกที
อืมแม่เล่าอายหลบมุมไปแล้ว ไอ้ปอง มึงไม่ออกมาเดี๋ยวเขาไม่ส่งของขวัญให้มึงกูไม่มีตังค์กินข้าวอีก ไปไหนแล้วไม่มุมนู้นก็ไม่มา กระต่ายเป็นไงบ้างอ๋อตายห่าหมดแล้ว <laughs>
มาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว
มาพร้อมบอลหนัง เปลี่ยนลูก หุบกงหน่อยค่ะ มึงให้กูหุบไปไหน ลูกกูมันโดนไล่ออกจากสนามไปแล้วนักฟุตบอลน่ะ ปื๊ดยังอยู่ มันเล่นอะไรวะ
ฟุตบอลไอฟีบ